ใช้น้อยแต่เป็นหัวยา ถ้าเราใช้น้ำเยอะหัวยานั้นจางประสิทธิภาพจะสู้ตามน้ำน้ำน้อยไม่ได้
ทำไมมองไม่เห็นละอองเลยบอก ละอองมันออกน้อยแต่ว่าผลผลิตมันได้เนี่ยเขามาดูนะ อีกสองสามสี่วันไปดูโอ้โหหญ้าแดงเถือก <laughs> โดนเราถึงจะใช้น้ำน้อยแต่ว่ามันเป็นหัวยา อย่างเขาใช้เจ็ดแปดลิตร ละอองออกเยอะแต่ว่าการทำงานก็เท่ากันก็คือยาลิตรนึงก็ฉีดสิบไร่ลิตรนึงเหมือนกัน ทีนี้เราก็มาดูที่ การทำงานการทำงานของเราก็ บินช้าขึ้น ล่องถี่ขึ้นความละเอียดมันก็สูง แล้วเราบินต่ำได้เราเราก็จะได้ประสิทธิภาพมากกว่า
ก็สังเกตดูสิอย่างผู้ช่วยเขาไปฉีดที่ไหนเนี่ย ทุกคนจะกลับมาใช้หมดเพราะหนึ่งจะมีคำอธิบายว่าหนึ่ง เราใช้รถฉีดเนี่ย จากน้ำยาหนึ่งลิตรใช่ไหม เราใช้กระโดนเราฉีดได้เอาสมมติเลยว่าหนึ่งไร่เนี่ยเต็มเต็มเลยแต่อันนั้นต้องใช้ถึงสิบหรือยี่สิบลิตรจะฉีดหนึ่งไร่ยาผสมเข้าไปยานั้นก็จางลงเห็นไหม นี่ก็คือง่ายๆคือคนที่ไปฉีดเนี่ยอย่างผู้ช่วยเขาจะอธิบายว่าหนึ่งหรือเจอพ่อพ่อใช่ปะ การใช้ยาเนี่ยเราไม่ต้องไปดูว่าเราจะต้องใช้น้ำเยอะ แต่หัวยาเนี่ยที่โดนลงเนี่ยมันสม่ำเสมอ
ใช่
ถูกปั๊บมันต้องตายเลยเพราะมันเป็นหัวยา
เพราะอย่างหนึ่งใช้โดรนเนี่ยความแน่นอนมันดีกว่าพอเราคำนวณความเร็วระยะห่างไว้แล้วไม่เหมือนกับใช้คนใช่ไหมใช้แรงงานคนอ่ะรอบนี้เราผสมยาห้าสิบซีซีฉีดได้ไร่นึงรอบหลังผสมห้าสิบซีฉีดได้สามงานรอบหลังพอมันเหนื่อยขึ้นไปเรื่อยมันก็เดินช้า ตอนนี้ความสม่ำเสมอของยามันก็ไม่เท่ากันแหละไอ้ที่ตายมั่งไอ้ที่ข้าวแดงมั่งมันก็เรียบร้อยแหละไม่เหมือนโดรนโดรนนี่เราตั้งระบบแล้วใช่ไหมเราบินไปได้ สม่ำเสมอเราผสมน้ำทีเดียว ความละเอียดมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะตอนนี้คนก็ติดใจกลับมาหาผมหมดเลยเพราะผมบินช้าบินที แล้วผมก็บินต่ำด้วยถ้าอากาศไม่ดีผมก็ไม่บินให้เขาเขาติดใจตัวเล็กครับแรงลมมันเบาความเสียหายของข้าวที่ออกรวงแล้วหรือข้าวท้องมันไม่มีครับ
เพราะปัญหาเกษตรกร คือภารกิจของเรา